ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เปิดนาทีเสี่ยโบ๊ทบี้หนักสารภาพว่าล้มมวยจริง เปิดนาทีเสี่ยโบ๊ทบี้หนัก เลิศชัยเล็ก ทนไม่ไหว สารภาพว่าล้มมวยจริง ควันหลงจากศึกมวยไทย เพชรยินดี เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 22 กันยายน 65 คู่ระหว่างโคแนนเล็ก ศิษย์กำนันแนน มุมแดง ดวลเดือดกับเลิศชัยเล็ก ศิษย์เลิศชัย มุมน้ำเงิน ผลปรากฏว่าเลิศชัยเล็ก แพ้น็อกโคแนนเล็ก ไปแบบน่ากังขาในยกที่ 2 หลังโดนต่อยไม่แรงมาก แต่ร่วงลงไปกองกับพื้นเวที แบบหมดสภาพ หลังการชกเสี่ยโบ๊ทณัฐเดช วชิระรัตนวงศ์โปรโมเตอร์หนุ่มไฟแรงแห่งค่ายมวยเพชรยินดี พยายามเข้าไปสอบถามเลิศชัยเล็ก ว่าล้มมวยหรือไม่ แต่เจ้าตัวยืนยันว่าไม่ได้ล้มมวย แต่อย่างไรก็ตาม หลังจากการมีนำตัวเลิศชัยเล็ก เข้าไปสอบสวนที่สน.นางเลิ้ง ปรากฏว่าเลิศชัยเล็กโดนบี้อย่างหนัก จนสุดท้ายสารภาพว่าล้มมวยจริง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ